อย่าคิดว่าโรคนี้หายแล้วแล้วทำยังไงกับตัวเองก็ได้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอาการที่คุณจะมาถึงณปัจจุบันจนกระทั่งน้ำเหลืองเสียเนี่ยมันแปลว่ามันมีการสะสมสารพิษภายในร่างกาย ในคลิปที่ผ่านมาดิฉันได้ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารของคนที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียค่ะ ลองตามไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง หลายคนค่ะได้พบว่าหลังจากที่หลีกเลี่ยงอาหารแสลงสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสีย อาการก็ดีขึ้น 3-40% แล้ว ที่เหลือเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะจัดการให้มันครบจบในม้วนเดียว ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจที่จะดูแล ทักมาใต้คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปตอบใน inbox แล้วก็นัดหมายเวลาเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำในสิ่งที่เหมาะสมในสิ่งที่ถูกต้อง จากอาหาร จากอากาศ จากอารมณ์ จากอุจจาระ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในน้ำเหลืองที่เสียแล้ว เพราะฉะนั้นรีบจัดการตั้งแต่วันนี้ก่อนที่มันจะกลายสภาพไปเป็นมะเร็ง หรือ SLE หรือเซ็ปเดิร์ม หรือปัญหาผิวหนังที่แก้ไม่ได้ การจะแก้ปัญหาน้ำเหลืองเสียจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมีการขับของเสียคือน้ำเหลืองที่เสียแล้วเนี่ยให้ออกนอกร่างกาย การที่จะขับของเสียออกนอกร่างกาย มันก็มีกระบวนการ แล้วก็จำเป็นจะต้องเข้าใจด้วยค่ะว่าของเสียดังกล่าวนี้เนี่ยเราจะผลักออกทางไหน เช่น ถ้าเราจะผลักออกทางน้ำเหลือง เมื่อขับออกจากน้ำเหลืองแล้วสิ่งที่จะต้องมาทำงานต่อก็คือระบบการขับถ่ายต้องดี แต่ถ้าเราขับน้ำเหลืองเสียแล้ว ดูแลระบบน้ำเหลืองให้ดีแล้ว มีการขับเอาของเสียออกมาแล้วอยู่ในกระแสเลือด แล้วเราไม่ได้มาดูแลเรื่องของระบบขับถ่าย หรือจุลินทรีย์ก็ตามค่ะ ตรงนี้มันก็จะทำให้กระบวนการในการขับพิษเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดี นอกเหนือจากการที่เราจะดูแลเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาผื่นคัน ผิวหนัง น้ำเหลืองเสีย สิ่งที่จะต้องดูแลก็คือ ไม่อยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปเย็นเกินไป ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าช่วงกลางคืนค่ะ ช่วงที่คุณผู้ชมนอนหลับพักผ่อนนั่นแหละค่ะ ก็ไม่ควรเปิดแอร์ 25 องศา เพราะว่ามันจะเย็นเกินไป ส่วนกลางวันค่ะ ก็ไม่ตากแดดร้อนๆ บางคนค่ะบางเหงื่อออกก็จะมีอาการคัน บางคนก็จะคันช่วงเช้า บางคนคันกลางวัน บางคนคันก่อนนอนหลังอาบน้ำ และบางคนคันทั้งวัน เพราะฉะนั้นค่ะการที่เรามีอาการผื่นคันแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยที่จะมากระตุ้นทำให้เรามีอาการคัน แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็มาดูแลว่าถ้าเราจะทำความสะอาดตั้งแต่ผิวภายนอกเข้าไปเลยก็คือด้วยการอาบน้ำด้วยสบู่ที่เป็นสบู่เด็ก หรือเป็นสบู่ที่จะช่วยลดอาการคัน เช่น สบู่ที่ทำจากทองพันชั่งหรือขาไก่ดำเพราะว่าเขาจะมีสรรพคุณในการที่จะจัดการกับผื่นคันผิวหนัง ในขณะเดียวกันก็กินยาที่จะช่วยดูแลเรื่องของน้ำเหลืองเสีย ในยาน้ำเหลืองเสียค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนประกอบของข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ซึ่งข้าวเย็นเหนือและข้าวเย็นใต้ค่ะเป็นสรรพคุณของสมุนไพรชั้นเลิศที่จะใช้ในการดูแลของเสียที่มีอยู่ในเลือดจะลดอาการอักเสบเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยค่ะมีฤทธิ์เย็น ในตำรับยาไทยเนี่ยก็จะใช้ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้มาเป็นอันดับแรก แล้วก็จึงจะมีสมุนไพรตัวอื่นๆตามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทองพันชั่งเป็นขาไก่ดำโกดเชียงหรือตัวอื่นๆที่จะมาทำหน้าที่ในการทั้ง ฆ่าเชื้อบำรุงแล้วก็ขับพิษ ดังนั้นค่ะการที่เราจะจัดการกับปัญหาน้ำเหลืองเสีย มันจะไม่เหมือนกับการที่เรากินยาแก้คันยาแก้แพ้ซึ่งพอกินไปปุ๊บเนี่ยประมาณ15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมหรือแม้กระทั่งการใช้สเตียรอยด์ก็ตามค่ะมันจะหายได้ไวแต่ต้นเหตุของปัญหายังคงอยู่ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้ยาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นยาน้ำเหลืองเสียยาที่ดูแลเส้นเอ็นยาที่จะดูแลเรื่องของลมหรือระบบขับถ่ายก็ตามค่ะ เราก็ต้องป้องกันไม่รับเอาของเสียใหม่เข้ามาในร่างกายอีกของเสียใหม่มีอะไรล่ะก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารหมักดองบูดเน่าอาหารค้างคืนอาหารหวานจัดอาหารเผ็ดจัดทั้งหมดนี่ล้วนแล้วแต่ไปกระตุ้นทำให้มีปัญหาน้ำเหลืองเสียยิ่งขึ้น แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็มาดูแลเรื่องของลำไส้ด้วยการใช้โปรไบโอติกกัน เพราะโปรไบโอติกค่ะจะทำหน้าที่ในการปรับสมดุลของลำไส้และก็ช่วยขับเอาของเสียให้ออกมานอกร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นบางคนค่ะพอมีปัญหาเรื่องของน้ำเหลืองเสียก็สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น SLE เป็นเซ็ปเดิร์มเป็นโรคข้อรูมาตอยด์เป็นภูมิแพ้ คนที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียค่ะ สิ่งที่ปรากฏก็คือภูมิคุ้มกันตก เพราะฉะนั้นการที่เราจะเสริมภูมิคุ้มกันเราก็สามารถที่จะใช้เบต้ากลูแคนนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวสามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ ดังนั้นค่ะน้ำเหลืองเสียสามารถที่จะแก้ได้นะคะถ้าคุณเริ่มเป็นและมีการดูแลอย่างถูกต้องครบถ้วนปรับระบบนิเวศภายในร่างกายใหม่ด้วยการทำความสะอาดภายในทั้งเลือดน้ำเหลืองลม แล้วหลังจากนั้นก็มาจัดการกับสิ่งภายนอกนะคะก็คือไม่ไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับสารเคมีไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง อยู่ในที่ที่ใช้สารเคมีเยอะหรือแม้กระทั่งน้ำยาที่เราใช้กันในครอบครัวก็ต้องระวังนะคะคนที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียก็ต้องใส่ถุงมือค่ะแล้วก็ทำความสะอาดหรือทำภารกิจของเราได้อย่างน้อยก็ลดปัญหา ที่จะทำให้น้ำเหลืองเสียยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญคืออาหารค่ะ จะไม่ใช่ว่าดูแลแค่เบื้องต้น พอมันดีขึ้นก็หยุด ถ้าเป็นแบบนี้อาการน้ำเหลืองเสียจะไม่หายค่ะ เพราะน้ำเหลืองเสียเป็นอาการที่เกิดขึ้นในเลือดและในน้ำเหลือง ดังนั้นค่ะ การที่เราจะแก้จะต้องใช้เวลา โดยปกติจะประมาณ 3-6 เดือนนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะถอยยาได้ ถ้าเผื่อว่าคุณไม่นำของเสียใหม่เข้าไปในร่างกาย ของเสียเก่าที่ค่อยๆทยอยขับออก ทางช่องทางต่างๆ ตามที่เรียนแล้ว อาการดังกล่าวอาการคันก็จะสามารถสงบได้ ธรรมชาติบำบัดอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลปัญหาน้ำเหลืองเสียนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาได้ผลดีค่ะ เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยงอาหารหลายๆอย่างที่จะไปกระตุ้น แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ดูแลทำความสะอาดร่างกายเสื้อผ้าต่างๆ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบลง ขออวยพรให้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังมีอาการผื่นคันหาสาเหตุไม่ได้ก็ตาม หรือมีสาเหตุก็ตาม แล้วเป็นมา 5 ปี 10 ปี ไม่หายสักที ติดต่อมาค่ะ ดิฉันมีคำตอบดีๆให้ และพร้อมกับคำแนะนำเพื่อที่จะช่วยให้คุณหายได้อย่างยั่งยืน เพียงแค่คุณปฏิบัติตามทุกอย่างที่ทำมีเหตุและมีผล จะทำก็มีเหตุผล ไม่ทำก็มีเหตุผลค่ะ ทุกอย่างตอบได้ คลิปในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียค่ะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ